สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สาม ที่รักทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาพบกันในวิชาภาษาไทยนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับในเรื่องของคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะครับนักเรียนมาดูตัวชี้วัดนะครับเพราะนักเรียนสามารถที่จะจำแนกและใช้คำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยได้ต่างประเทศที่มักจะปะปนอยู่ในภาษาไทยนะครับก็มีคำภาษาเขมรภาษาบาลีสันสกฤตภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาชวาภาษามาลายูนะครับลักษณะของคำภาษาต่างประเทศที่ยืมมาใช้ในภาษาไทยเรามาดูสาเหตุก่อนนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิดการยืมคำยืมภาษากันมาใช้เนี่ยเนื่องจากด้านภูมิศาสตร์นะครับประเทศมีอาณาเขตใกล้กันติดกันนะครับทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนภาษากันขึ้นสองด้านการค้าการติดต่อกันเป็นหนึ่งในปัจจัยการรับภาษาติดต่อกันในด้านของการค้าด้านศาสนาและวัฒนธรรมการรับศาสนาและวัฒนธรรมจะแฝงด้วยคำศัพท์มาด้วยด้านการศึกษาการที่นักศึกษาไทยไปเรียนในต่างแดนความรู้ในแขนงต่างๆที่เพิ่มขึ้นเป็นที่มาของคำศัพท์ที่เพิ่มขึ้นนะครับและห้าด้านเทคโนโลยีการรับความเจริญหรือสิ่งประดิษฐ์มาใช้เป็นการรับเอาภาษาของชาตินั้นๆเข้ามาด้วยต่อไปสองอิทธิพลของภาษาต่างประเทศที่มีต่อภาษาไทยคำไทยมีหลายพยางค์จากเดิมที่มีพยางค์เดียวก็เพิ่มจำนวนขึ้นมากขึ้นหลายพยางค์โดยผสมกับภาษาอื่นคำต่างประเทศมีคำควบกล้ำมากขึ้นปัจจุบันภาษาไทยจึงมีคำควบกล้ำมากขึ้นและมีเสียงควบกล้ำที่ต่างจากเดิมเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยสามมีตัวสะกดหลายตัวไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดของไทยนะครับทำให้มีการเขียนและการออกเสียงที่หลากหลายยิ่งขึ้นมีคำศัพท์ที่ใช้ในภาษามากขึ้นทำให้เลือกใช้ได้เหมาะสมกับโอกาสเหมาะสมกับบุคคลนะครับ สามวิธีการนำคำภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทย หนึ่ง ใช้ตามคำเดิมที่ยืมมา เช่นคำว่าเมตรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หมายถึงหน่วยวัดและความความยาว แขเป็นภาษาเขมร หมายถึงดวงเดือนดวงจันทร์นะครับ สอง เปลี่ยนตัวสะกดให้เปลี่ยนให้ผิดไปจากเดิม เพื่อให้ออกเสียงได้สะดวก เช่นภาษาเขมรเผอิญพระอินทร์เผอิญ ก็เปลี่ยนเป็นเผอิญนะครับ สาม เปลี่ยนรูปและเสียงให้ผิดไปจากเดิม เพื่อให้เหมาะกับการออกเสียงภาษาไทย เช่นฮวงโลฮวงโลภาษาจีนนะครับ เป็นอั้งโล ภาษาไทยเอามาใช้ว่าอั้งโลนะครับ เตาอั้งโล เป็นเตาถ่าน สี่ ตัดคำให้มีเสียงน้อยลง เช่นคำว่าอุโบสถ เป็นบาลีสันสกฤตมาเรียกเป็นโบสถ์ ห้า แผลงสระและพยัญชนะให้ผิดไปจากเดิม เช่น กิรติ ภาษาบาลีสันสกฤต พอไทยเอามาใช้ก็บอกว่าเกียรติ หก เปลี่ยนความหมายไปจากเดิมให้เข้ากับความหมายของภาษาไทย เช่น โมโห ภาษาบาลีสันสกฤต หมายถึงความลุ่มหลง ความโง่เขลา ความโกรธ เจ็ด บัญญัติศัพท์ขึ้นมาใหม่ คือการสร้างคำศัพท์ให้มีความหมายตรงกับภาษาเดิม เพื่อไม่ทำให้ภาษาไทยวิบัติไป ซึ่งการบัญญัติมักใช้กับคำภาษาบาลีสันสกฤต และภาษาอังกฤษ ต่อไปคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ เริ่มจากภาษาเขมรก่อน ไทยได้รับอิทธิพลจาก ไทยได้รับอิทธิพลจากภาษาเขมร ซึ่งมาจากการค้าการสงครามการเมืองและวัฒนธรรม โดยมีสาเหตุของการนำมาใช้ดังนี้ สาเหตุที่ภาษาเขมรเข้ามาในประเทศไทย ที่เราใช้กันอยู่โดยบางคนเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นภาษาไทยไปแล้วนะครับ หนึ่ง รูปแบบการออกเสียงที่คล้ายคลึงกัน สอง อดีตเขมรที่เคยที่เคยรุ่งเรืองและมีความสัมพันธไมตรีต่อดีที่ดีต่อต่อกันมาก่อนนะครับ สาม ไทยและเขมรปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราช จึงรับคำเขมรมาใช้เป็นคำราชาศัพท์นะครับ เห็นได้ว่าคำราชาศัพท์ของไทยเนี่ยจะมีภาษาเขมรอยู่มากมายนะครับ ก็รับมาในช่วงของการที่เรามีการปกครองที่เหมือนกันก็คือสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็มาเปลี่ยนเมื่อสมัยรัชกาลที่เจ็ดนี่เองนะครับ สี่ นักปราชญ์ราชบัณฑิต นำคำเขมรมาใช้ ในการแต่งวรรณกรรม ด้านศาสนาและด้านพิธีกรรมและยังใช้ในการจารึกต่างๆไว้ด้วยนะครับ ห้า คนไทยและคนเขมรต่างนับถือและนิยมใช้ภาษาของกันและกันนะครับ โดยเฉพาะในในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จังหวัดที่ติดกับประเทศเขมรเนี่ยก็มักจะใช้ คำภาษาเขมรนะครับ ต่อไปลักษณะคำเขมรที่ใช้ในภาษาไทย หนึ่ง ใช้ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา เช่นมาตราแม่กดเนี่ย คำเขมรเนี่ยมักจะใช้ ตัวจอจานตัวสอเสือ อย่างเช่นโปรดเผด็จตรัส และแม่กลมักจะใช้ ยอหญิงรอเรือ ลอลิงนะครับผสานเพนกระจรตำบล เนี่ยบังบำบันตำอำขึ้นหน้านะครับ สองพยัญชนะต้นมักเป็นคำควบกล้ำและคำที่ใช้อักษรนำ คำควบกล้ำเช่นขลาด กระบือเพลา ไพร คำที่มีคำอักษรนำเช่นว่าขจัดขโนงพนม เสวย ใช้คำบังบำบันนำหน้านะครับ ซึ่งขึ้นต้นด้วยบัมบังบันบัมนะครับบังเกิดบังคมบันเทิง บันดาลบำบัดบำเพ็ญพวกนี้เป็นต้นนะครับก็จะ ถือว่าเป็นคำเขมร วิธีการนำคำเขมรมาใช้ในภาษาไทยว่าเลือกคำที่ออกเสียงได้สะดวกสอดคล้องกับภาษาไทยโดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปและเสียงของคำเช่นฉบับเขนยกราบปรุงฉลองตรัสเกิด เนี่ยใช้เสียงของเขมรเลยนะครับ สอง เปลี่ยนแปลงเสียงสระและพยัญชนะ ทั้งในด้านการออกเสียงและการสะกดคำ เช่น เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการออกเสียง เช่นตำราเราใช้ตำรา ภาษาเขมรก็ตำราตำราเป็นตำรา เปลี่ยนแปลงการสะกด คำเช่นถนนถนนถนนก็เป็นถนนของไทยเรา กระแสกระแส ใช้กระแสก็คือกระแสน้ำนั่นเอง สามเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงความหมายเพื่อความเหมาะสมในภาษาไทยเช่นฉลอง ภาษาเขมรหมายถึงข้ามกรองภาษาเขมรหมายถึงกำไล ประมาณภาษาไทยหมายถึงพิธีฉลอง ไทยหมายถึงถักถ้อย ถักร้อย กำไลถักร้อย สี่กำหนดความหมายขึ้นใหม่ แต่ยังใกล้เคียงกับความหมายเดิมเช่นทบวง เดิมก็คือหัว ความหมายใหม่ก็คือ หน่วยงานที่มี ฐานะต่ำกว่ากระทรวงแต่สูงกว่ากรมนะครับ ห้า แผลงอักษรให้มีรูปต่างๆทั้งพยัญชนะสระตัวสะกด และให้อ่านออกเสียงอย่างไทยเช่นสวยสวยก็แผลงเป็นเสวย พทมพทมก็แผลงเป็นประทมบรรทมนะครับ ขจกขจกก็แผลงเป็นกระจอก ตัวอย่างคำภาษาเขมรนะครับที่เราเห็นกันบ่อยนะครับ กระทรวงกระบือขนมขเนยขมเมา ปรุงเพลิงควานกระแสทบวงเดินสำราญสบายเฉลียวฉะเชิงเทรากำหนดกำเนิดกระโปรงทลายทหารบำเรอบรรทัดผลานกระเพาะฉลองสนิมสำนวนจรวดขจรขจายนะครับนี่ก็เป็นคำที่มาจากภาษาเขมรเลยนะครับ แล้วเป็นคำที่เป็นคำควบกล้ำนะครับคำควบกล้ำคำอักษรนำ ต่อไปสองคำภาษาบาลีและสันสกฤตคำภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยโดยการผ่านการเผยแผ่ทางศาสนานะครับ มาทางศาสนานะครับโดยภาษาบาลีใช้ในการเขียนทางศาสนาส่วนภาษาอังกฤษสันสกฤตใช้เป็นภาษาวรรณคดีและวิชาการนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังใช้ในคำราชาศัพท์ ก็ก็มี ในบรรดาภาษาต่างประเทศที่มีอิทธิพลต่อภาษาไทยมากที่สุดคือภาษาบาลีและสันสกฤตคำยืมในภาษาไทยที่ยืมมาจากทั้งสองภาษานี้ เป็นคำที่มีใช้ในชีวิตประจำวันของเราเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนภาษาบาลีเข้ามาทางศาสนาพุทธส่วนภาษาอังกฤษเข้ามาทางศาสนาพราหมณ์ และวรรณคดีเรื่องมหาภารตะ และเรื่องรามายณะหรือรามเกียรติ์นั่นเองนะครับ ลักษณะคำไทยที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งก็จะต้องมีหลักสังเกตนะครับนักเรียนอ่านไปดูไปเนี่ยสังเกตต้องสังเกตคำต้องเกิดขึ้นกับจากตัวนักเรียนนะครับในการสังเกต มักเป็นคำหลายพยางค์เช่นกษัตริย์พฤกษาศาสนาอุทยานทัศนะนะครับพวกนี้ คำที่แปลกๆนะครับใช้ตัวอักษรแปลกๆเขียนแล้วก็ ตัวสะกดนะครับตัวสะกดอาจจะมีสองตัวสามตัวมีสระอีมีการันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวสะกดมักไม่ตรงตามมาตราเช่นเทวันเนตรอากาศพิเศษอาหารเห็นไหมพวกนี้ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดไทยเลยนะครับ มีตัวการันเช่นการเกณฑ์มนุษย์สัมภาษณ์อาทิตย์ นะครับต่อไปผสมด้วย พยัญชนะพยัญชนะต่างๆเหล่านี้นะครับกระคังชอเชอดอชดาตอปตัก ขอสันฐานตอนางมนโทตอปเท่านอนิน พอสมเพา สอสลาสรสี ฤรือเช่นพยัคฆ์อัจฉาไสยปรากฏสันฐานครุฑวัฒนาเนนโลภศึกษาบุรุษฤทัยครับ ยกเว้นคำว่าฆ่าเคี่ยนของศอกศึก เสกเศร้า อันนี้เป็นคำไทยแท้นะครับ ครูจะ ทำสีแดงเอาไว้นะครับ ต่อไปภาษาบาลีเป็นภาษาตระกูลเดียวกับภาษาสันสกฤตจึงมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากนะครับ นี่เป็น ตารางนะครับตารางพยัญชนะวรรคของภาษาบาลีนะครับ จะมีวรรคกะวรรคจะวรรคตะวรรคตะวรรคปะ วรรคกะอยู่ที่ฐานคอนะครับคือการออกเสียงเนี่ยก็จะ ออกเสียงอยู่ที่ลำคอนะครับ วรรคจะวรรคจะนี่ก็เพดานจะมาเกี่ยวข้องนะครับต้องใช้ลิ้นแตะเพดานจะจะจะนะครับ วรรคตะวรรคตะปุ่มเหงือกวรรคตะปุ่มเหงือกก็ ตะ ตะทะทะ วรรค ตะปุ่มเหงือกนะครับ แล้วก็วรรคตะฟันวรรคตะฟันนะครับที่ใช้ <coughs> ลิ้นไปแตะที่ ฟันนะครับโคนฟันนะครับ วรรคปะวรรคปะเนี่ยวรรคปะเนี่ยฐานริมฝีปากนะครับฐานริมฝีปาก แล้วก็มีเศษวรรคนะครับ ยรลวสหล แล้วก็วงกลมนะครับ เป็นเศษวรรค ต่อไปหลักตัวสะกด ตัวตามของบาลีสันสกฤต หลักตัวสะกดตัวตามเนี่ยนักเรียนจะต้องไปดู ที่ตารางนะครับไปดูที่ตารางของภาษาบาลีภาษาสันสกฤตนะครับ คำบาลีเมื่อมีตัวสะกดต้องมีตัวตาม ดูพยัญชนะแถวที่หนึ่งตัวสะกดพยัญชนะแถวที่ หนึ่ง สองในวรรคเดียวกันเช่นสักกะทุก สัจจะ มัจฉาหัตถี บุพผานะครับจะต้องมาดูที่ พยัญชนะแถวที่หนึ่งนะครับพยัญชนะแถวที่หนึ่ง แล้วก็พยัญชนะแถวที่หนึ่ง สองจะตามนะครับ หนึ่งตามหนึ่งหรือตามสองก็แล้วแต่นะครับ พยัญชนะที่แถวที่สาม สะกด พยัญชนะแถวที่สาม สี่ในวรรคเดียวกันก็จะตามนะครับ ถ้าแถวที่สาม เป็นตัวสะกด พยัญชนะแถวที่สามหรือสี่ก็จะตามนะครับ เช่นพยัคฆ์ พุทธอัคคีอัจฉาไสยอวิชชานะครับนักเรียนก็ นำคำเหล่านี้นะครับคำที่ยกตัวอย่างเนี่ยแล้วก็ไปดูตาดูในตาราง ว่าตัวสะกดอยู่แถวหนึ่งตัวสะกดอยู่แถวสาม จะตามด้วยสี่ ตัวสะกดแถวหนึ่งก็จะตามด้วยหนึ่งหรือสองก็ได้นะครับ พยัญชนะแถวที่ห้าเป็นตัวสะกดเมื่อพยัญชนะที่ห้า เป็นตัวสะกดเนี่ยงอยนนมเนี่ย พยัญชนะทุกตัวในวรรคเดียวกันตามได้นะครับทุกตัวในวรรคเดียวกันตามได้ เช่นสังองค์ สง สัญชาติ สันฐานสันดาบสันธานสัมผัสสัมพันธ์ คัมภีร์อัมพรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปพยัญชนะเศษวรรค บอกเป็นตัวสะกดได้บางตัว เช่นไอยกามัลลิกาวิรุณชิวหาเนี่ยกูทำสีแดงเอาไว้ไอไอยกาไอนี่ก็คือยอยักษ์สะกดมันลอลิงสะกด วิรุณรุนเนี่ยตัวลอจุลาสะกดชิวหาก็ชิวตัววอแหวนสะกดนะครับ เนี่ยเป็นเศษวรรคเป็นตัวสะกดนะครับ ต่อไป ดูคำยืมจากภาษาบาลีและความหมายนะครับ กิตติภาษาบาลี คำเล่าลือคำสรรเสริญแปลเป็นไทยก็คือคำเล่าลือคำสรรเสริญภริยาภรรยาเมีย กิเลส เครื่องทำให้จิตใจเศร้าหมอง กิริยา การกระทำมัจฉาปลากีฬา กิจกรรมหรือการเล่น มหัน ใหญ่หรือมาก เมตตาความรักความเอ็นดูคิมหันฤดูร้อนมเหสีคือชายาของพระเจ้าแผ่นดินนะครับ ต่อไปจุลาหัว ยอดหัวหรือมงกุฎ มัตสุหนวดรัตนาแก้วโลหิตเลือด โจรผู้ที่ลักขโมยเจดีย์สิ่งซึ่งก่อยอดแหลม จุติ การ การกำเนิดฉิมพลีไม้งิ้ว ญาติคนในวงวานวิถาน มากเกินไปหรือพิสดารดุริยะเครื่องดีสีตีเป่า เดชะอำนาจทัพพีช้อนตักข้าวทิฏฐิ ความอวดดื้อรั้นถือดี วิชาความรู้วัตถุสิ่งของวิญญาณความรับรู้ วิริยะ ความเพียรวิสุทธิสะอาดหมดจดวุฒิ วุฒิภูมิภูมิรู้สงกาความสงสัยสังชื่อหอยชนิดหนึ่งนะครับ ไปดู ตัวอย่างนะครับคำบาลี สันสกฤต นาฬิกาบอกเวลานิพพานความดับ สนิทแห่งกิเลสปฏิทิน แบบสำหรับดูวันเดือนปีสันติความสงบปัตภี แผ่นดินเสมหะเสลดปกติธรรมดาสัจจะความรู้สึก ปัญญาความรอบรู้สติความรู้สึกวิถานมากเกินไปวิริยะความเพียร ดุริยะเครื่องดีดสีตีเป่าวิสุทธิสะอาดนี่ซ้ำแล้วนะครับ สังเกตคำยืมที่มาจากภาษาสันสกฤต ภาษาสันสกฤตเป็นภาษาที่มีรูปคำสละสลวยไพเราะนิยมใช้เป็นคำราชาศัพท์ หรือภาษาในวรรณคดี ชื่อบุคคลและชื่อสถานที่ต่างๆนะครับอย่างชื่อบุคคลอย่างนักเรียนชั้นม สาม เนี่ย ชื่อทั้งหมดนี้ก็คงจะเป็นภาษาสันสกฤตเกือบทั้งห้องเลยนะครับ ข้อสังเกตและตัวอย่างคำ ภาษาสันสกฤตนิยมใช้ตัวทอนมณโฑนะครับเช่นกรีธาจุฑาครุฑาไพฑูรย์ นิยมใช้รอหันนะครับ เนี่ยกันขันคันตำพันษาบรรพต วักวันนะมหัศจรรย์ สวรรค์สุวรรณอัศจรรย์ นิยมอักษรควบกล้ำ เช่นกษัตริย์เกษตรตรุษ บุตร ปราด ปรารถนา พฤกษ์เนตร ไมตรี ศาสตรา อาทิตย์นะครับ บางคำควบกล้ำแต่ว่าไม่ได้อ่านออกเสียงนะครับ อย่างอย่างเกษตรเนี่ยเศษเนี่ย แต่นี่อ่านเกษตระเนี่ยก็อ่านเกษตรนะครับ เพราะตัวรอนี่เป็นตัวควบกล้ำนะครับ แต่ตรุษเนี่ยตรุษนี่ก็ควบกล้ำบุตรเนี่ยตอรอเนี่ยก็เป็นควบก็ ถือว่าเป็นควบกล้ำนะครับ แต่แต่ไม่ได้อ่านออกเสียงนะครับ บุตรเราไม่อ่านบุตระอ่านบุตร ปรารถนาพฤกษ์เนตรไม่อ่านเนตระนะครับ แต่ตัวรอนี่ถือเป็นคำควบกล้ำนะครับ ของบาลีสันสกฤตนะครับ ต่อไป ใช้สอ สลาสรสีนะครับ ผสมคำเป็นส่วนมาก เช่นเกษมเกษียณทักษิณทัศนี บุษกรบุรุษเพศ ภิกษุมนุษย์วิเศษศิลปะสิทธิศึกษา สุขศูนย์เสียนอักษรอัธยาศัยนะครับ ไว้ใช้สอนำหน้าพยัญชนะวรรควรรคตะก็คือฐานฟันนะครับ ตัวตอตัวถอตัวทอตัวทอตัวนอเช่นสตรีสถานสถิติสถาปนาสุทธิกษัตริย์ ต่อไปผสมด้วยสระอัม สระ ไอเอาหรือรือลือลือนะครับ สไลไวยากรณ์ไอราวัณไอยราเกาไสเอารสโกไสโอรสนั่นเองนะครับฤดี ฤทัยฤทธิ์ ฤาษีกฤษณาพฤติกรรมพฤษภาคมทฤษฎี นฤมลมฤตยูฤชาฤาษีนะครับ นี่ใช้ไอเอาฤรือฤลือ ต่อไปมีหลักเกณฑ์ตัวสะกดตัวตามไม่แน่นอนนะครับตัวสะกดตัวตามนี่ก็ต้องไปดูในตารางของภาษาสันสกฤตนะครับ จะมีตารางบาลีสันสกฤตนะครับในหนังสือนักเรียนนะครับ เช่นกันการบูลกิรติโกรธจัก จันทราดัสกรทรัพย์นิตยาประพันธ์ประพฤติพยายาม ลักษณะวิทยุมนตรี มัสยามัธยมทรัพย์ศาสนาศาสตราอาชญาอาตมาอาจารย์อุทยานเป็นต้นนะครับ ต่อไปคำยืมจากภาษาสันสกฤตและความหมายนะครับภาษาสันสกฤตอย่างกระบก ช่างตัดผมมฤตยูความตาย กันหูใบหูมนุษย์ สัตว์ที่มี ที่มีจิตใจสูงหรือที่เรียกว่าสัตว์ประเสริฐนะครับ กรรมการกระทำมนัสแปลว่าใจกษัตริย์พระเจ้าแผ่นดิน มารุตลมกันอายุของโลกมิตรเพื่อนกระบูลชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่งมนตรีที่ปรึกษากิรติเกียรติไมตรีความหวังดีต่อกันนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของคำภาษาสันสกฤต ต่อไปก็ภาษาสันสกฤตนะครับโกรธกรีธากษัย เกษียณเกษียณที่แปลว่าน้ำนมเกษียณที่แปลว่าสิ้นไป เกษตรคันชิตคันจักรวาล มหัศจรรย์ความแปลกยักษ์สายักษ์วักก็คือตอนวรรณะสี วัสดุ วัตถุที่นำมาใช้ทำพรรษาระยะเวลาสามเดือน พยายาม ทำโดยมีความมานะ จักอาวุธในนิยาย พิสดารแปลกพิลึก ภาษาสังกฤตต่อจันทรา ดวงเดือนจุฑายอดมงกุฎ ดัสกรข้าศึกทรมานทำให้ลำบากทรัพย์เงินตราศึกษาเล่าเรียนศิลปะฝีมือทางการช่างทัศนี น่าดูงามวิเศษ เพศ ศัพท์ศาสนาทฤษฎี ทิศ นะครับทั้งหมดก็ เป็น ตัวอย่าง ภาษา บาลีสันสกฤตภาษาเขมรนะครับที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ ของนักเรียนชั้นม สาม นะครับในเรื่องภาษาต่างประเทศนะครับ แล้วต่อไปก็ ให้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึก ตอบแบบฝึกหัดนะครับตอบคำถามจากแบบฝึกหัดนี้นะครับซึ่ง ในข้อสอบโอเน็ตเนี่ยออกมาทุกปีนะครับในในเรื่องนี้นะครับ อย่าง เช่นเหตุใดยังมีการนำคำยืมภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทยนะครับนักเรียนอ่านแล้วก็ลองตอบคำถามนี้ดูนะครับว่านักเรียนจะ ตอบถูกไหมมีความรู้แค่ไหนนะครับที่ได้เรียนมามีความเข้าใจหรือเปล่าซึ่งการเรียนหนังสือจะต้องเรียนให้เข้าใจนะครับ ข้อสองสาเหตุที่ทำให้ภาษาต่างประเทศเข้ามาในภาษาไทยมากที่สุดเกิดจากสาเหตุใดที่เห็นว่ามากที่สุด สาม ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ภาษาต่างประเทศเข้ามาปะปนในภาษาไทย ไม่ใช่เหตุนี้เลยนะครับ สี่ ข้อใดเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศทุกคำ ภาษาต่างประเทศทุกคำนะครับ นักเรียนก็ใช้ประสบการณ์ใช้การพิจารณานะครับ ห้า ข้อใดเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษทุกคำ อังกฤษทุกคำนะครับ คอนเสิร์ต แท็กซี่ น็อต เกียร์ ดีเซล จับกัง ทีวี บัตรกรี ช็อค จาระบี เรดาร์ สักหลาดนะครับ นักเรียนสามารถค้นคว้าได้นะครับ ข้อหกข้อใดเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษทุกคำ กงสุล คาเฟ่ แท็กซี่ เทนนิส โอวัลติน เต็นท์ เกียร์ แบตเตอรี่ รีสอร์ท บุฟเฟ่ บูเก้ เบคอน เน็กไท เครดิต แคชเชียร์ โชเฟอร์ เจ็ด คำใดที่คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษในข้อใดเขียนถูกต้องทุกคำ คำทับศัพท์เขียนถูกต้องทุกคำนะครับ มีคำไหนบ้างที่เป็นคำทับศัพท์ มีอยู่ทุกข้อนะครับคำทับศัพท์ แต่คำไหนเขียนถูกต้องนักเรียนก็ต้องค้นคว้าค้นหานะครับ แปด ข้อใดจำเป็นต้องใช้คำราชาศัพท์ภาษาอังกฤษ คือเวลาพูดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ขอไปไม่ไม่ใช่คำราชาศัพท์นะก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษ คือจำเป็นต้องใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ถ้าพูดภาษาไทยนี่อาจจะพูดไม่ได้นะครับ เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เข้าใจต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เก้า กัปตันทีมฟุตบอลไทยได้รับแรงเชียร์จากแฟนบอล แฟนคลับ อย่างแน่นอน มีคำภาษาอังกฤษอยู่กี่คำ ก็ได้ใช้ภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็นนะครับ คือไม่จำเป็นต้องใช้เลย แต่เรานำมาใช้นะครับ โดยที่ไม่ได้จำเป็นอะไรเลย พูดภาษาไทยเขาก็รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ครับก็แบบฝึกหัดก็สิบข้อนะครับ ให้นักเรียนฝึกตอบมานะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ ในวิชาภาษาไทยนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ ที่สามนี่ก็ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ ในชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ นักเรียนที่รักทุกคน